เขานี่มาเอ้ยเอ้ยแล้วก็สอก
ไม่รู้หรอกมันเป็น
อ่า
เราก็ไม่รู้
เดี๋ยว
เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้อากาศสดชื่น
อากาศสดชื่นสดใส
ดีเลย ฝนไม่ตกเลยเขาว่าไอ้เวียดนามตกนะ
โอ้โ
โอ
แต่เราไม่ตก
ไปยุ่งอะไรกับ
้
เออ
ไปยุ่งอะไรกับแจวไปยุ่งอะไรกับแจว
เวียดนาม เอ อ
โอ้ยคิดไกล
ไม่ใช่แจวโนเลย
เอาไม่เป็นไรเอาตั้งเลย
ไอ้งอก
อัดเลย
ลิ้นมาไอ้
งอกไก่ชนเลย
อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรตาอะไรเนี่ยครับ
เบียร์ช้างเป็นเบียร์ตัวใหญ่
เนี่ยไอ้
โชคไทยเบียร์ไทยแหมทอง
ทำน้อยทำน้อยอย่าไป เตะต้องเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาแล้วมันจะแพง
แล้วมันแตกขึ้นมาจะไม่ได้กิน
ไม่เดี๋ยว
กูว่า
อะไรครับอะไร
งอก
ฮะ
ไอ้งอกไก่ชนเห็นแต่หัวขาวๆนี่จะคิดว่าตาเนี่ยมันเด็กน้อยมากเลยเนี่ย
<laughs>
ยังไม่มีลูกมีเมียสักตัวเลยนี่
ที
อ๋อหนุ่มโส่ดหนุ่มโสด
เป็นนมลมเจ้าพญา ลงมา
เดี๋ยวแน่ๆอย่านะอย่า
ใครมามีกัญชา
ถ้า ถ้าร้องเพลงนี้นิมนต์กลับบ้านเลย
ไปเล่นให้นะเอาโอเคเอา
ล่องเรือไปมาครับนะ
ไม่ลิ้นมาลิ้นมาลิ้นมา
มีกัญชาหลายร้อย
เอา
ลิ้นมาไหม
กิโล
ขอบคุณนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูเรืออ๋อเยี่ยม
เดี๋ยวเปิดเพลงสู่ฟัง
ปวดเล่นๆนะนี่ไม่ใช่เล่นนะอันนี้ของแท้
ดังแรงไหมครับ
นะครับ
ดังแรงไหมครับ
ก็ได้อยู่ โอเค
เออ
โอเคไม่อยู่โอเคไหม
เออ
อย่าไปพูดว่าโอเค
รับมัน
ก็ทำสัญญาจะนอกพรรษาก็บ่เห็นผู้บ่าวสากลคนไกลอาจอยู่ใส่นอ ปล่อยให้คนคอยตั้งใจลอยเฝ้าคอยรอ
อันนี้เป็นแอปที่เราจะใช้ประกอบกันกับไอ้นี่ สมมติว่าในกรณีไมค์หอนหรือว่า เพลงมันฟังไม่เพราะบางเพลงมันอาจจะหว่องนะ เอาใหม่นะ บางเพลงมันอาจจะหว่องขึ้นแบบนี้นะ นี่ดังเหมือนฮอนเลย อันนี้ไว้คำทางเราก็ค่อยๆดู นี่อันนี้เสียงกีตาร์นี่ แสดงว่าความถี่ประมาณ 1,000 เฮิรตซ์ กับ1,250 เฮิรตซ์ แถวๆนี้แหละ เราก็มาลดลงนี่ ประมาณ 1,000 เฮิรตซ์ นี่มันก็จะฟังเพราะขึ้น ถ้าความถี่ไหนมันโด่งขึ้นไปเยอะมันก็จะฟังรำคาญอ่ะ สมมติถ้าเสียงแหลมเยอะไปมันก็รำคาญ
เอาอยู่ประมาณไหนนี่
ฮะ
เอาให้อยู่ประมาณไหน
ประมาณไหน ให้มันเรียบลงฝั่งโน้นนะ slope ลงไป แล้วสมมติไมค์หอนมันก็จะวีดขึ้น ไอเนี่ยมันก็จะดันขึ้น เนี่ยไอที่มันดันสูงเนี่ยสีแดงมันก็จะค้างไว้
ครับ
ตรงไหนมันค้างไว้ก็ว่อง ก็ลด ก็แสดงว่าความถี่แถวนั้นมันสูง อย่างเช่นถ้าเราทำเสียงเพลงพอแล้วเนี่ย เราไมค์ใส่บางทีไมค์บางตัวมันก็เสียงโทนเสียงไม่เหมือนกันอ่ะ เนี่ย มันก็จะเกินขึ้นมาบางความถี่มันก็จะหอนความถี่นั้น
ครับ
นะ
หน้าไข่ไก่ หน้าหัวใจ หน้ากลม หน้าทรงเหลี่ยม
ประมาณนี้ไหม
สั่นเมื่อพอแฟน
นี่ อย่างเช่นนี่ เสียงเพลงเนี่ยมันออกเสียงกลางเยอะใช่ไหมนี่มันเป็นโนนตรงเนี้ย เราอาจจะลดตรงนี้ลงไม่ก็เพิ่มเสียงแหลมขึ้นหน่อยนึง ถ้าเราจะเพิ่มเสียงแหลมเราก็ เราไม่อยากทำแคบๆเราไปเอาก้านไหนก็ได้ที่มันไม่ได้ใช้อะ ลากมา ลากมาแล้วก็เปลี่ยนหน้าที่มัน High Shelf คือยกทั้งหมด
เตี้ยมาไป
เห็นไหม
ครูฟังนี่ไม่เป็นครูต้อง
ไม่ติด
ดนละเด
นี่ High Shelf
หัวใจ
High Shelf มันจะยกขึ้นทั้งหมดแบบนี้
บ่มีไผ มาไกล
เริ่มจากไหนก็ได้
มาเฮ็ดให้
โอ้ไอ้เตี้ยมาไป ลากเข้าไปลากเข้าไปจี้เข้าไปจี้ไปตึ้ม ไม่เข้าครับ แต่มันเข้าตอนลูกโทษใช่ไหม เธอชนะเขาลูกโทษ จ้ะ ร้านครูก็ไม่ธรรมดา เขาโกงเราใช่ไหมเขาโกงเรารู้ แต่ทำไมครูเอาถ้วยใบใหญ่ ครูเอาถ้วยชนะเลิศมาระดับบนเพราะว่า มาดับนามาดับนา นี่แหละ ชีวิตตัวจริงเสียงจริง สุดยอด เรื่องตะกร้ออย่ามาท้าครับ เหยียบให้ตายก็ได้ ชะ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  โอ้โหดีเจก็ไม่ธรรมดาครับดีเจก็สุดยอด ไปไปไป ยาวไปยาวไป ตอนนี้ลาออกแล้วครับ
ความสำเร็จไม่มีแพทเทิร์น
สบายกว่า เป็นครูเยอะ ข้าวก็เต็มยุง นาติดถนน ยาวไปยาวไป น้องเกียร์น้องแก้ม ไม่ต้องมาพูดถึงหาเมียให้พ่อก่อนสิ พ่อยังโสดอยู่ ไม่ต้องหาให้ตาหรอก ฟัง สนใจ คนตากข้าว ถ้าเราเป็นผู้บ่าวเราก็จะจีบแต่เราไม่ใช่ผู้บ่าว ผู้บ่าวเหลือน้อยครับ เหลือน้อยนิดเดียว หัวหน้าวงอยู่ไหนผู้ใหญ่ออดอยู่ไหน ได้ยินเสียงครูชุด ต้องรีบมาด่วนนะถ้างั้นไม่ให้ตากข้าว ริมทางนะจะบอกนะ ริมทางระหว่างพี่กล่าว สาวหน้าขาวผิวผ่อง ให้หนุ่มสุวิทย์ไปอะไรนะ ปกติถ้าไม่มีเนื้อก็จบเลยครับ คือ ชีวิตถ้าไม่มีเนื้อ ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ทางระหว่างพี่สาวและน้องสาวหน้าเข้าผิวผ่อง แดงนั่งร้านไข่แดงอยู่ที่ริมทางเนาะจ้ะ รอยยิ้มมันน้ำพึ่งหยดทำไม ไม่พดต้องจอดรถลงไปมอง แถวนี้เขาอาจจะมีเจ้าของลาก่อนนะน้องโอ้โอ้ไม่แต่งเท่าตายตั้งแต่